สวัสดีครับ ไปแอ่วไปกิ๋นกับช่างเกมครับ วันนี้ช่างเกมมีเคล็ดลับการบริการดีๆ มาฝากครับผม หลังจากห่างหายกันมาหลายคลิปนะครับ หลายวัน อาการรถคันนี้ก็เสียงดังเอดเอดเอดเวลาขับนะครับ ดังช่วงล่างเอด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 นะครับ รุ่นรถ REVO ครับ 4x4 นะครับ คันนี้ อยู่ในรถเราอาจจะไม่ได้ยินนะครับ เดี๋ยวช่างเกมจะเอารถขึ้นลิฟต์แล้วก็หมุนล้อให้ฟังนะครับ เสียงจะดังเอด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  เหมือนมีคนมาเป่าอะไรสักอย่างนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผม ช่างเกมจะมีเคล็ดลับการบริการดีๆ การซ่อมรถนะครับเนาะ การซ่อมรถ การหาวิธีแก้ไขปัญหา โดยที่เราดูแล้วเราสามารถแก้ไขได้เองนะครับ แล้วก็ตรงจุดนะครับ บางคลิปก็อาจจะเป็นการทำกับข้าวทำอาหารนะครับ แล้วก็ขับรถเที่ยวนะครับ แคมปิ้งครับ จะมีอยู่สามคอนเทนต์นะครับ ง่ายๆ ฝากทั้งเพื่อนๆ นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ปาแอ่วปากิ๋นกับช่างเกมครับ สำหรับเพื่อนๆ หรือท่านผู้ชมที่มีคำถามนะครับ สามารถทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปได้นะครับ คอมเมนต์ได้นะครับ อยากถามสอบถามเรื่องรถ การแก้ไขอาการต่างๆ นะครับ สามารถสอบถามกันมาได้นะครับ ช่างเกมจะเข้าไปตอบทุกๆ คอมเมนต์เลยครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูสาเหตุของปัญหาที่เกิดขึ้นครับ กับรถยนต์คันนี้นะครับ และวิธีการซ่อมแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับ ปาแอ่วปากิ๋นกับช่างเกมครับ ไปดูกันครับผม สาเหตุของปัญหาก็คือ ซีลเพลาขับครับ หน้าขวานะครับ เสียดสีกับหัวเพลาขับนะครับ ช่างเกมทำการหล่อลื่นโดยการใช้โซแนกฉีดทำการหล่อลื่นเบื้องต้นครับ ก็เสียงหายไปนะครับ เราสามารถแก้ไขได้ครับ แบบง่ายๆ ครับ ปาแอ่วปากิ๋นกับช่างเกมครับ สวัสดีครับผม